สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมเลดกัตเกมเมอร์ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Surgeon Sim ผมจะมาผ่าตัดสัก เอาสองอย่างแล้วกัน เอาเป็นผ่าตัดลูกตากับเอเลี่ยน โอเคไป ลูกตา ผู้ป่วยของเราชื่อว่าบ๊อบบี้นะครับ เราต้องผ่าตัดตา บ๊อบบี้วัดดีโอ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 เค ขั้นตอนแรกนะครับ กรรไกรฮะ ตัดหนังกระติก ตรงนี้ออก จึ๊กจึ๊ก อย่าให้โดนเนื้อนะจึ๊กจึ๊ก ถึงโดนเนื้อไปมันก็ไม่เป็นไรหรอก จิ้มจิ้มแรงๆจิ้มจิ้มโอเคขาดนะเรามียาชาอยู่ ดูตาแบบมองดิอ๋อติดติดติดอะไรอะ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊ก โอเคหลุดแล้วครับ เอานี่ไปเก็บไว้ที่เดิมก่อนโอเค เก็บไว้ที่เดิม โอ้บ๊อบบี้นายเลือดไหลเดี๋ยวฉันช่วยเอง ไม่ต้องห่วง จิ้มไปครับ ขั้นตอนนี้ก็สยดสยองพอๆกัน สิ่งสำคัญที่เราต้องใช้ มันคือเพนหรือปากกา ดินสอนั่นเอง นะครับ พอแทงเข้าไปในลูกตาเสร็จ ถ้าคุณสังเกตนะ BMS จะขึ้น เราก็ต้องทำให้ BMH ลง หรือชีพจรให้มันเต้นแรงเกิน อย่างเงี้ย เราต้องปั๊มหัวใจเขา บ๊อบนายไม่เป็นไรแล้ว ไม่ ไม่ บ๊อบฉันขอโทษ โอเคมากันใหม่ เมื่อกี้ ปั๊มหัวใจ ไอตัวปั๊มมันเด้งหายไปเลย อึ๊บ แป๊บนะครับ โอเค ใช้มีดดีกว่ามีดตัดง่ายกว่า หลุดยังหลุดแล้วมั้ง เอาหลุดแล้วจริงแล้ว โอเคหลุดแล้ว ไปก็เอาไอ้นี่ในกระถางต้นไม้ น้อยๆกับยาชาอย่าหล่น จิ้มจิ้มจิ้มไม่เกี่อะไรปิว น้ำส้มสายชูกับปากกา อ้าว เฮ้ยปั๊มเพียงเยอะๆไม่ทันแน่ ตาเหล่เลยบ๊อบ ตายตาเหล่ มามา บ๊อบ ไม่ต้องกลัวนายผ่าตัดมาหลาย part part เดียวนี่หว่า นายผ่าตัดมาหลายครั้งแล้ว ฉันรู้ ตอนนายอยู่ใน PC นายก็โดนผ่าตัดมาเยอะเหมือนกัน แต่ตอนนี้บ๊อบอย่าทำให้เลือดเปื้อนโต๊ะหมอสิ หมอขี้เกียจล้าง โอเค บ๊อบบี้ นายไม่ต้องกลัว เราจะดูแลนาย จิ้ม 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 จิ้มรัวๆ เอาเนี่ยไป กดที่ปั๊มหัวใจรอก่อน พอมันประมาณ 70 แล้วเราค่อยเลิก 70 ละ ขั้นตอนต่อไปใช้อะไรคมๆ ไม่ต้องดินสอก็ได้ ไม่จำเป็นดินสอ บางทีมันก็จำเป็นนะ จิ้ม เนี่ยหลุดมาแล้ว แล้วก็เล็งอีกที จิ้มแรงๆ ทีเดียวก็น่าจะอยู่ โอเค อยู่แล้ว บ๊อบ นายเลือดไหลเหรอ เดี๋ยวฉันช่วย นี่ จิ้ม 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 ขั้นตอนต่อไปนะครับ บ๊อบเขาอยากฟังเพลง เราเลยจัดให้ ไหนเพลง กล่องเพลง เอาเนี่ย เอากล่องเพลงนะครับ มากระแทกหน้าบ๊อบ เฮ้ย เฮ้ย ปั๊มหัวใจ กดที่ตรงหน้า แล้วก็เคลียร์ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้บ๊อบบี้ก็ลูกตาหลุดออกมาแล้ว แล้วเราก็จะทำการ recharge ที่ปั๊มหัวใจ แล้วก็จิ้มลูกตา แล้วก็เอากรรไกรนะฮะ มาตัดขั้วลูกตาของบ๊อบบี้ โอเค หลุดไปหนึ่ง บ๊อบบี้นี่หน้าเหมือนโตเกียวกูมากเลย กูไม่ใช่หรอ ตัด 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 ชับ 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 โอเค หลุดแล้ว โอ้ easy easy game easy life บ๊อบบี้ นายจะเอาลูกตาแบบไหนดี ระหว่างดำกับขาว เอานายเอานี้ไป เฮ้ย ฉันให้อันนี้ไปดีกว่า บ๊อบบี้ โอ้ ลูกตานายมันช่างสุดยอดเกิน เอาตาขาวด้วย สุด บ๊อบบี้โคตรน่ากลัว โอเค เราจะไปเล่นด่านเอเลี่ยนกันนะครับ ซึ่งผมก็ไปหาวิธีเล่นด่านเอเลี่ยนมาแล้วนะ เห็นแผ่นดินนี้ไหม อย่างแรกนะ เราต้อง อ้าว แผ่นดินหาย เอาทุกอย่างออกไป แล้วเราก็ต้องลากแผ่นดินกลับมา เปิดโซเขียวเขียวเขอ แล้วก็พับลงไป แล้วก็เปิด six two six one ซึ่งการผ่าตัดมนุษย์ต่างดาวนั้น มันจะผ่าตัดแค่สิ่งเดียวเราไม่มีแบบที่ปั๊มหัวใจไม่มียาชา สวัสดี เรามาดูครับ เราต้องผ่าตัดเลย Tempest เหมือนผ่าตัดเลยไม่รู้แต่นี่มือสวัสดีนี่มือข้าเอง เราต้องทุบกระจกตรงนี้ทิ้งนะฮะ โอเค แล้วเราต้องค่อยๆขึ้นยังไงโอ้ เป็นเหมือนแผ่นชิปดำๆอันเนี้ย เป็นเหมือนแผ่นชิปใช่ไหม เดี๋ยวเพิ่มเสียง โอเค เราต้องใช้อุปกรณ์คู่ใจ จักรู เจาะไป โอเคครับ กระดูกแตกแล้ว ขั้นตอนต่อไป เฉือน แล้วก็ค่อยออก เอาจิ้ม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  โอเค น่าจะรู้แล้วล่ะฝั่งนั้น โยนทิ้ง แล้วก็ เปลี่ยนไปใช้ด้านนี้ จิ้มครับจึ๊ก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  มีกรรไกรไหมกรรไกรจะง่ายกว่า คือแบบจิ้มมั่วๆจังวะ เอาไว้นั่นมาดิ เนี่ยเอาหั่นกระดูกให้มัน โอเค แล้วเราก็เอา นี่มา ตัด โอเค เอาละ เฮ้ย นายคือตัวอะไร มีเสียงด้วย เต้นได้ด้วยมั้ง เฮ้ย มันเต้นได้ด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย เนี่ย สิ่งที่เราต้องเอาออก อย่ามาเต้นบนตัวสิ เสร็จแล้วก็ต้อง ผ่า เอื้อ <coughs> ฉันผ่าตัดไม่สำเร็จเลย โอเค อย่ายอมแพ้ 7261 <coughs> จึ๊บ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ อย่างเช่นอันนี้ก็ มันคืออะไร อ๋อผ่าตัดโอ้อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย เป็นเหมือนสัตว์เอเลี่ยน เราจะใช้แบบง่ายๆนะ เราต้องหานี่ออก ชึบ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ จึบ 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 บ๊อบบี้นะไม่กลัวฉันผ่าตัดนายแน่เอ้ยอันนี้ไม่ชื่ออะไรไม่ใช่บ๊อบบี้ เอเลี่ยนนะเอเลี่ยน นายไม่ต้องห่วงฉันผ่าตัดนายแน่ จื โจะโอเค ต่อไปก็ ขั้นตอนที่โหดเหี้ยมทารุณอันไปไหม กว่าจะหาเจอ จึ๊ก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  จึ๊ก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 หลุดหลุด โอเค จึ๊ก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  หลุดละ ออกมา นายไม่จำเป็น โอเค อันนี้เอาออกมีกระดูกดูออกไป กรรไกรมาต่อกรรไกร จึ๊ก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  หลุดแล้ว จึ๊กหลุดแล้ว จึ๊กจึ๊กจึ๊ก หลุดแล้วไปไหนมานี่ใส่ เข้าไปดิ อ้าวผมใส่ไปแล้ว ผมต้องเอาอันนี้กลับมานี่ What the ผมก็ว่าผมยัดเข้าไปนะชึบ ลงไปสิ มันก็ลงไปแล้ว ถือว่าผ่านๆแล้วกัน โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เย้ บ๊ายบาย โบกมือ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จับมือกัน จับมือกัน ถ่ายรูปกัน นี่ นายกินของนายซะ ไม่ ไม่ เข้าไปกิน